ขณะนี้องค์พ่อครูบาเจ้ากำลังน้อมถวายพวงมาลาดอกไม้น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน นะครับบรมครูใหญ่นะครับครูบาอาจารย์ผู้มีบารมีสูงยิ่งแห่งเมืองไทยนะครับ ผู้เผยแผ่บารมีสมเด็จปู่องค์ปฐมเป็นท่านแรก นะครับ
พุทโธ สัพพัญญูตญาโณ ธัมโม โลกุตโร โร สังโฆ มหา ลาโท จา อิเต ตังรัตนาตยังเอ ตาสา นุภาเว นะ สัพพ ทุกขา อุปัทวา อันตรายา จนาสันตุ สัพพ โส ทีภวันตุโน
พระพุทธังเปิดจักรวาลังพระธัมมังเปิดจักรวาลังพระสังฆังเปิดจักรวาลังเปิดด้วยนะโม พุทธายะ ลำดับต่อไปกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้เมตตา นำอัญเชิญเทวดาทั้งหลายให้ลูกหลานด้วยเถิด
ปุริมาดิสังราชาตตระโทปสาสติคันธปานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานา มหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังโส ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติปุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานา มหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังโส ปัจฉิมันยริสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังโส อุตรันติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปุริมาริสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังดิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขราตติจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรวนะกหเนเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชละชละวิสมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา
มหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพัง อปราทังขมัทเมพันเตสาธุอุกาสะข้าแต่องค์พ่อครูบาเจ้าหนอแก้วฟ้าข้าพเจ้าพราหมณ์สุปกรณ์เต็มกำขวัญจะกราบขออนุญาตเป็นน้ำทำหน้าที่เป็นทูตเจรจา นำพาสาธุชนทั้งหลายได้กระทำพิธีกรรมน้อมนำบำบวงสรวงถวายสักการะบูชาเนื่องในพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ประจำปี 2568 และทำบุญอายุวัฒนมงคล องค์พ่อครูบาเจ้าหน่อแก้วฟ้าครบ 50 ปี 30 พรรษา ณ คำชะโนดเมืองคงโคราช ขอให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ทุกคนที่ได้เข้าร่วมพิธีนี้บังเกิดโชคดีมีชัยสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการที่มุ่งหวังด้วยเทอญ อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ เมื่อแม่อยู่แล้ว ลูกขออัญเชิญพระแม่ธรณีรับโภชนาหารทั้งหลายเหล่านี้ อีกทั้งเปิดธรณีให้ปวงเทพเทวาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทินโอมศิวนารายณ์ลูกขอเบิกฤกษ์เบิกชัยขอท่านท้าวไทยเทเวศสิ่งใดอันประเสริฐณศิวนารายณ์ขอบารมีพระแม่ธรณีเปิดธรณีสารณกาลบัดนี้อินทรีนวันตัสโนโอมมปติอินทราอินพรหมอินสะแม่ทั้งห้าพระองค์ขอจงมาชุมนุมห้อมล้อม ขอบารมีแม่พระธรณีจงเปิดธรณีณกาลบัดนี้ลูกจะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกประการเจ้าทุ่งเจ้าถ้ำเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาอีกทั้งพญายมในล่าทั้งหลายมาชุมนุมห้อมล้อมประสิทธิประสาทพรให้ทุกคนทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีมีโชคมีลาภปราศจากโรคภัยโอประสิทธินารายณ์ลูกขอเลิกชัยเบื้องบนจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศจงลงมาจุติที่ข้าพเจ้าทำพิธีณบัดนี้เทินณบัดนี้เทิน ขอย่อกรวอนไหว ทั้งซ้าย ขวา ไหว องค์สมเด็จ พระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธองค์ ผู้ทรง ญาณ พระองค์ทรงมีซึ่งเมตตา สร้างศาสนา พาสัตว์ ข้าม สงสาร เหมือนแสงสว่างส่องทางให้ เราท่าน ได้พ้นผ่านความ ทุกข์ สุข สบาย จะขอไหว้ พระธรรม คำสั่ง สอน สมเด็จพระชินวรท่าน ตรัสไว้ สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรม ประจำใจ ให้ชาวไทยรู้ทั่ว ว่าชั่ว ดี จะขอไหว้ พระสงฆ์ ดำรงพระศาสนา ตลอดมาถึงเราท่าน ทุกวันนี้ ท่าน ได้แนะนำคำสั่งสอนของพระมุนี สมเด็จพระชินสีห์ท่านสั่งสอน นิกร ชน สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรม ประจำจิต อย่าได้คิดทุจริต ผิดเหตุผล สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรม ประจำตน เกิดเป็นคนจงทำดี มีเมต ตา จะขอไหว้ เทวัน ทวนทุก สถาน ตลอดวิมานแดนดาวดึงสา ตลอดทั้งอินพรหม ยมเทวา จงมาสถิตที่ พิธี มงคล จะขอไหว้ พระภูมิพูดผีทั้งสี่ทิศ ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่ง ล จงมาสถิตที่พิธีมงคล ให้ทุกคนในที่นี้ จงมี ชัย อิติปิโสภะคะวามือของข้าพเจ้า10 นิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้ว ขอ ประนบน้อมนมัสการข้าพเจ้า จะขอรำลึกคุณบิดา21คุณมารดา12คุณพระแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์30คุณแม่ธรณี21คุณแม่คงคา12คุณพระเพลิง6คุณพระพาย7คุณพระอากาศ10คุณอัคระ32คุณนิสวัสคุณปัสสาวะคุณอัศวะคุณณดวงแก้วสามประการคุณปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสกิทาคาคุณพระอนาคาคุณพระอรหันตา คุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรคสี่ คุณพ้นสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้าคุณนวโลกุตระธรรมเจ้าเก้าประการที่ข้าพเจ้า ได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสานจงมาประสิทธิพระสาธรให้แก่ข้าพเจ้า คุณพระอาทิตย์6พระจันทร์15พระอังคาร8พระพุธ17พระพฤหัสบดี19พระศุกร์21พระเสาร์10พระราหู12พระเกศ9ท้าวเวสสุวรรณอันเรื่องเดชคุณพระนเรศคุณพระนารายณ์คุณพระพิรุณโปรยปลายกระแสสิน คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาล ขาวจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคา พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีนาวัว พระฤาษีตาไฟพระฤาษีกัลยโกฏพระฤาษีทัศนมงคลเพชรฉลูกัน นักสิทธิวิทยาพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า ขอจงลงมาประสิทธิประสาทรให้แก่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นพระปัตตภีดลพ่อปู่ฤาษีทั้ง108 ตนบันดาลตนด้วยสรรพสิทธิวิทยาพระครูบาพระครูเทา ครูพักอักษรสถาพรจงกรรมสิทธิอิติปิโสภควาขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล่าวเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบาซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบาขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคราชมาเป็นสร้อยสังวาน ขออัญเชิญพระการจงมาเป็นดวงใจข้าพเจ้า จะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดได้พรายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทามิได้ประมาทพลาดพลั้งเทชะคุณครูตาหนหลังโอมคุรุเทวานามามิข้าพระเจ้าขอย่อกร อัญชุรียินดีเคารพคำนับนบครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบัน ทั้งครูเล ครูยันครูกันคาถา ครูวานครูยาครูนะโมกอขอและกอกาอักขระของไทยจนจบหมดที่ข้าพระเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามา ขออัญเชิญครูบาที่ยายทั้งหลายนั้นขอจงมาประชุมชุมนุมกันณสถานอันเป็นมงคลแห่งนี้สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังประสิทธิเตสัพพสิทธิภวันตุเมเอหิจงมาเอหิจงมาเอหิจงมาอหังวันทา มิ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในการไหว้ครูอาจารย์เทพ
ปุรติมัสมิงทิสาภาเกสันติภูตามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาทักขินัสมิงทิสาภาเกสันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปัจฉิมัสมิงทิสาภาเกสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอุตรสมิงทิสาภาเกสันติยัคขามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา
ครูบาแก้วฟ้า แห่ง คำชะโนด ราชสีมา
ปุริมาติสังตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโคกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเต มหาราชาโลกปาลายจัจจิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาอากาสัทธาจะภุมมัทธาเทวานาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาโอมคุรุเทวานามามิวิสนุกันเจวะอาจาริยังเทวามหาปัญโย นิมิตังศิลปะนามังโยธาภิเสสตัง ปฏิกัมนามังภวันตุโน อาคัจฉยะอาคัจฉหิเอหิมะมะมามาวันทามิ ขอ อัญเชิญพระวิษณุกรรม ผู้ล้ำเลิศ ลูกขอเถิดพระคุณ บุญญาราศี โปรดจุนเจิมเสริมส่ง โรงพิธี ยาวรี36ห้อง ตามต้องการเป็นที่ประทับรับรองของเทวะ ทั้งคุณพระคุณเจ้า เขา ประสาน พระฤาษีชีไพร มาในงาน โปรดประทานความเมตตาแก่ข้า เถิด สิบนิ้วข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวขึ้นเหนือเสียนสีโรจน์ เท ยดาเจ้าจงปรีมปรีปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทุกทิศา สรัชชัง สเสนังสะพันธุงนรินทัง ปริตา นุภาโว สทารัคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาพระทัน ตา อวิคิต ตจิตาปริตังพระนัน ตัว สาธุสักขี กาเม จารูเป คิริสี คารตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรวนะขะเนเคหะ วัทุม มิเขตเต ภุมมาจายันตุ เอ วาชลทละวิสเม ยักขคันธพนาคา ติทัน ตา สันติเกยัง มุนิวรวะจะนังสาทโว เม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัม มัสสวนกา โล อะ ยัมพทัน ตา
ตัดแต่ตอนหนึ่งดิ ตัดแต่ตอนหนึ่ง ไม่ตัด